ออย
ปัง แกรู้จักบ้านนี้ด้วยเหรอ
แกไม่อยู่คอนโดแล้วเหรอ
อ๋อ เราย้ายออกมาจากคอนโดแล้วอ่ะ อันนี้เป็นบ้านญาติของเราเอง คือส่วนคอนโดคือเราปล่อยให้คนอื่นเช่าอ่ะ เพราะว่าเหมือนที่บ้านมีปัญหานิดหน่อย
เรานึกว่าบ้านญาติแกอยู่ไกลซะอีก เห็นแกเคยบอกว่าบ้านญาติที่กรุงเทพอะอยู่ไกล
อ๋อ อันนั้นญาติคนละคนกันอ่ะ
อ๋อ
เออปัง แล้วสรุปแกรู้จักที่นี่ได้ยังไงหรอ
ก็ บอสบอกเรามาน่ะ
อ๋อ
ช่างมันเถอะ ไปโรงเรียนกัน
อืม เดี๋ยวเราปิดบ้านกันนะ
อืม ปะ
ไม่พัฒนา
เอ้าเฟิร์ส นั่งด้วยกันดิ ออยกำลังมองหาอยู่เลยอะ
หรอ
พวกแกก็นั่งดิ นั่งด้วยกัน
อ้าว ส้มๆนั่งไหนอะ
ยังไม่รู้เลยอะ
ไอ้ยะ
หาที่นั่งเหรอ นั่งตรงข้างก็ได้เนี่ย ว่าง ใกล้ๆกันเลย นั่งเลย นั่งเลย
ได้แหมเพื่อนส้มๆจ้ะ
นั่งข้างๆกันเลยไหมคะเนี่ย
มองเลยวะ ออย อิ่มแล้วเหรอ
อืม อิ่มแล้ว
อย่าลืมกินยาหลังอาหารนะ
อืม อืม
น้ำใช่ปะนี่ นี่ ยานี้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ชักเหรอ
อืม
แล้วแบบนี้แสดงว่าต้องกินไปเรื่อยๆปะ
ก็ระยะหนึ่งอะ หมอบอกก็ให้ดูอาการก่อน
อืม เอ้า ไปไหนอะ นั่งก่อนดิเพื่อนยังกินข้าวไม่เสร็จเลยเนี่ย
นั่งกับเราก่อนดิ
นั่ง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  เออออย เราลืมไปว่าเรามีเรื่องจะเล่าให้แกฟังด้วย
จริงเหรอ
อืม คือเรารู้แล้วนะ ว่าเจนอะไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าวเรื่องเรา แล้วเราก็รู้แล้วด้วยว่าใครทำ ก็แกไง แกเป็นคนปล่อยข่าวเรื่องเรา
เฮ้ย แกพูดอะไรอ่ะ เราไม่ได้ทำ
เหรอ งั้นไม่เป็นไรเว้ย เรายังมีอีกเรื่อง เราไปรู้มาว่า ปีก่อนน่ะ ก็แกนั่นแหละ ที่ปลอมเป็นพี่สไปซ์ ทำให้พี่เขาถูกแทงแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลน่ะ เราก็ยังไปเยี่ยมพี่เขาด้วยกันอยู่เลยนี่ ใช่ปะ แล้วเรามีอีกเรื่องหนึ่งนะเว้ยออย ที่เราไปรู้มา แกบอกว่า แกเป็นคนต่างจังหวัดใช่ปะ ใช้ชีวิตคนเดียวในกรุงเทพ แกบอกว่าแกเหงาที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัว จริงๆแล้วบ้านแกเป็นร้านขายยาไม่ใช่หรอ แล้วก็อยู่ในกรุงเทพด้วย ตลกดีเนาะ ไม่รู้ว่าแกบ้า หรือว่าเรากันแน่ที่โง่ เชื่อคำโกหกได้ลงอ่ะ แกโกหกทำไมวะ ตอบดิ
เฮ้ยปัง
ตอบมาดิวะ
เฮ้ยปังเฮ้ยปัง
เฮ้ยปัง เป็นบ้าเลยวะ ออยไม่สบายอยู่นะเว้ย
ตอบมาดิว่าโกหกทำไม บอกให้ตอบมาไงบอกมาดิวะ
เฮ้ยปังปังปังใจเย็นก่อน
พูดสิออย
ออยป่วยอยู่นะเว้ย
โกหกเก่งนักไม่ใช่เหรอ ก็พูดมาเลยเว้ย
พอดิวะ
เฮ้ยเฟิร์ส
เฮ้ย
โอ้ย
ออย
โอ้ย
ออย
แกเอายาให้แฟนแกกินดิวะ
กินไปแล้วเว้ย จะไปรู้เหรอวะออยเราใช่ไหมออย
จะกินยาเหรอ ได้จะกินยา
ออย ออย
ปังทำไรอ่ะ ปัง
ออย
กินยาใช่ปะ
เฮ้ยปัง
เฮ้ยมันบ้าเหรอวะ
ปัง
ปัง
ปังทำอะไรของแกวะเฮ้ย
เฮ้ย ออย
ปล่อย
ทำอะไรของแกวะ
ออย
ปังพอแล้วปังเฮ้ย
ออยที่เรา ออย ออย นี่เป็นใช่ไหมออย เป็นบ้าเหรอวะฮะ
ทำอะไรของแกวะ
ตอบว่าออย
ปังอย่าปัง
เฮ้ย
ปังเฮ้ย
ปัง
เฮ้ย
จะพอได้ยังวะ
พ่อเหรอ
เออ
ดู ยาปลอม ยาแม่งยังไม่จริงเลยอ่ะ
ออย
ก็ปล่อยจิตต่อไปแบบนี้แหละ
ออย ปังช่วยกูหน่อยดิวะ เอาออยไปเข้าโรงพยาบาลดิวะ